Please my pets
เย
มาแล้ว
้โอ้ยน่ารัก
โอ้ยน่ารักมาก
ตะมุตะมิอ่ะ
ใช่
อุ๊ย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 
ค่ะ อุ้ยน่ารักมาก
ตายแล้ว
โอ้มีไม้แขวน
ใช่
สำหรับ
ตอนแรกนึกว่าชุด
อุ้ยดูสิ
น้องๆเหรอ
เด็ก
ชุดน้องหมาน้องแมว
ชุดน้องหมา
อ่ะแนะนำหน่อยแนะนำหน่อยค่ะ
น้องหมาน้องแมวค่ะใช่
แมว
Please My Pet เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ออยนะคะมาจากร้าน Please My Pet ก็เป็นเสื้อผ้าสัตว์เลี้ยงนะคะน้องหมาน้องแมวที่สามารถใส่ไปได้ทุกเทศกาลเลยอยากจะแบบอย่างเงี้ยค่ะไปเที่ยวใส่ matching กับคุณแม่ก็ได้ใส่เสื้อยีนหรือแบบถ้าเป็นรุ่นฮิตๆของทางร้านก็จะเป็นอันนี้ค่ะบิกินี่
ค่ะ
โอ้ย
โอ้ย
น้อง
น่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้ยน่ารักมาก
มาพร้อม
ค่ะ
คือน้องเป็นอย่างนี้เลยเป็นเซ็ต
หมวกกับ แว่นตาแว่นกันแดดให้
เออ
มีหมวก
เลย
อุ้ย
ด้วย
แล้วก็แว่นเข้าเซต
ตายละ
จะลองใส่ให้ดูก็เกรงใจค่ะ
ค่ะ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ซื้อน้องหมา
น้องหมา อุ้ยใส่บิกินี่อ่ะ
อุ้ยดูแว่นดิ
น่ารักอ่ะดูสิแล้ว
เออน่ารัก
ก็จริงๆ
เขามีหมวก
มาก
น้องแมวก็ใส่ได้เหมือนกันเพราะลูกค้าเราก็พาเหมือนไปเที่ยวพูลวิลล่าไป
ให้ด้วย
อ๋อ
ทะเลอย่างเงี้ยค่ะก็ใส่
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
ให้น้องแล้วก็
โหแต่งตัวกันสนุกเลยนะ
ใช
น่ารัก
เนี่ยแบบเนี้ย
่
อ่ะ ดูสิ
สงสัยจะเสียเงินตอนนี้แล้วล่ะ
ใช่ น่ารักมาก
<laughs> ผมเนี่ย เออดูดีอ่ะ
ค่ะ ดูดี มีกี่แบบคะที่ร้านนะคะ
ดูดี
ก็จริงๆเรามีหลายแบบเลยค่ะก็จะมีถ้าเป็นพวกแฟชั่นเนาะก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็อย่างช่วงที่ผ่านมาอีกอันที่ขายดีก็จะเป็นเสื้อกันฝน
อ๋อ
ก็จะ
อ่า
อ๋อ
ลุคแบบ
อุ้ย
ใช่กันน้อง
ผู้ดี
อุ้ยสวย
เปียก
อังกฤษอะไรอย่าง
นะ
เฮ้ย
นี้
อุ้ยตายละ
น่ารักมากอ่ะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ก็จะมีหลายไซส์ค่ะตั้งแต่ไซส์เล็กไปจนถึงพันธุ์ใหญ่แบบ
โอ
golden ซามอ้ยก็ใส่ได้ค่ะ
อ๋อล้อสมอยได้เลยเหรอฮะ
ใช่แต่ว่าพอดีจะไม่ใช่ตัวนี้นะคะ
เข้าใจเข้าใจครับ
<laughs> เออ ใช่ค่ะ
มีไซส์ใหญ่ให้
ไซส์อื่น
ใช่นี่ก็สามารถใส่เป็นแบบพับแขนก็ได้หรือแบบเอาแขนลงก็ได้แล้วแต่สไตล์
ด้วย ดูสิน่ารัก
โอ้น่ารัก
มีหลายสีใช่
มาก
มากเลยอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็แบบมี hood ด้วยแบบ
มีฮูด
หมวก
กันน้อง
ใช่ค่ะ
คลุมนี
กันน้องเปียก
แล้วข้างหลังก็
่
อ่า
ใส่สายจูงได้ค่ะเผื่อพาไปก็จะมีช่องให้ใส่สายจูงอยู่ข้างหลัง
ครับ
แจ็คเก็ตน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ
ค่ะ
โอ้น่ารักมาก
เออดีเนาะเรามีแบบเยอะมากกว่าที่เห็นถูกไหมฮะให้เป็นเลือกได้เลยในร้าน
ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆก็เลือกเฉพาะตัวที่ฮิตๆมา
ดูสิ ตัวนี้นางเซ็กซี่นะจ๊ะ
ซี
อันนั้น
นางใส่
ทรู
อะไรซีทร
see-through นางูใส่
เออ
ซีทูก็จะมี3คอลเลกชันอันนี้สำหรับน้อง
see-through
French อะค่ะเพราะว่าเขาจะขี้ร้อน
อ๋
อ๋อ
เราก็จะแบบ
ออ่าอ่าอ่า
ก็ผ้าก็จะค่อนข้างแบบน่ารักน่ารัก
เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้น่ารักมากเลย
อันนี้คอกระเช้าเหรอ
มาก
เขาก็ใช้เดี่ยว
เขาก็
สายเดียว
เหมาะกับ
สายเดียวสายเดียว
ลอยกระทงค่ะวันนี้
ผ้า
ใช
เออ
ตีลอยกระทง
่
เออเออลายไทยๆเนาะ
ใช
น่ารัก
นางใส่
่
อ่ะอันเนี้ย
see-through เก๋
ใช่ค่ะ
เซ็กซี่เซ็กซี่
แล้วก็มีเป็นชุดนอนค่ะชุดนอนแต่อันนี้
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเอามาคือจะบอกว่าร้านเราอะค่ะจะค่อนข้างเน้นคุณภาพถ้าเกิดจับผ้าดูคือผ้าจะนุ่มมากอัน
ค่ะ
อ่า
นี้มีหมวกให้ด้วย
หมวกเข้า
อุ้ยน่ารัก
หลายๆอย่าง
นอน น่ารักมาก
เอาจริงๆชุดนอนน้องดูดีกว่า
ใช่
มีความเข้าชุดเออ
เราอีกอะ
ผ้าจะดีกว่าผ้าคนอีกเลยค่ะ
ใช่
เออ
ใช่ก็มีหลายๆแบบค่ะนี่ก็คือถ้าเกิดจับอยากให้จับเนื้อผ้าดูคือ
ดีมาก
ครับ
เออ
นิ่มกว่าผ้าคนอีกคือแบบ
อุ้ยนุ่มมาก
อ๋อเออ
นุ่มมากพี่
ผ้านุ่มมาก
เออเอออุ้ยแล้ววิธีตัดเย็บอะไรดูดีหมด
ๆค่ะ
เนียบ
เนาะ
ใช
เลย
ปานี่หมด่เลยอ่ะดีมาก
ค่ะเป็นงาน
อืม
เลยอ่ะ
พรีเมียมค่ะแ
ค่ะ
โอ้ไม่น่าล่ะ
ล้ว ค่ะแล้วก็วันนี้จริงๆก็มาเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ด้วยพี่ได้หยิบพอดีเลยก็คือ
อ่า
เราทำเสื้อคู่คนหมาค่ะ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ก็คือแบบอยู่ด้วยกัน
เออเออ
นี่ไง
แล้วก็ปักได้ซึ่งสามารถ
เฮ้ยน่ารัก
customize ได้หมดเลยว่าจะชื่ออะไร
ค่ะค่ะ
สีอะไรตัวผ้าก็เลือกได้ค่ะแล้วก็ปักเป็นรูปน้องหมาก็ได้หรือเป็นแค่ชื่อก็ได้อะค่ะใช
เออ
ค่ะ
ว้าว
่
โอ้ยน่ารักเลยอ่ะ
ก็เป็นผ้า cotton แท้คือเป็นผ้า cotton ที่แบบเหมือนสั่งทอพิเศษอะค่ะก็คือ
เสื้อคู่ โทษครับเชิญก่อนนะฮะคอนต้นนะฮะ
ได้ค่ะก็คือสั่งทอพิเศษมันก็คือจะแบบเหมือนนุ่มที่สุดในผ้าคอตตอนแล้วค่ะ
อ่ะแต่จริงนะนุ่มมาก
ครับ
จริงจับ
ซึ่งคือเนื้อ
เออ
ได้
ผ้าเดียวกันกับของเราเลยไหมฮะ
ขอจับหน่อยโอ
ใช่ค่ะคนกับหมาใส่เหมือนกันเลย้ค่ะ
นุ่มมาก
อ๋อ
ค่ะ
นี่ค่ะนี่คือตัวเดียวกันแล้วก็ถักเหมือนกัน
ค่ะนี่ไง
อ๋อผ้าเดียวกันด้วย
แล้วก็ ใช่น้องแมวก็ใส่ได้มีไซส์ตั้งแต่ชิวาว่าไปจนถึงโกลเด้นซามอยใส่ได้หมดเลย
ค่ะ
โ
สั่งไซส์ได้
ค่ะ
ห
สั่งไซส์ได้เลย
เลย
custom ได้เลยค่ะ
ส่วนเสื้อคนเราก็ไปเลือกในหลังบ้านได้
ใช่
ใช่ไหมฮะก็เป็นแบบเดียวกันถูกไหม
และคือถ้าเกิดใครคนอยากจะใส่เสื้อหมาก็ได้
เออเออ
สั่งไซส์ใหญ่
ก็มี
เออได้ไหม
เอา
ไซส์
ได้ไหม
ได้อาจจะไม่พอดีอะค่ะแฟชั่นไปนิดนึง ใช่ค่ะ
อุ้ยน่ารักมาก
ไม่คือแบบเขาน่ารักไงเผื่อเราอยากใส่บ้าง
ใช่น่ารักมาก
ใช่
เออ
จริงๆอ่ะดูสิ
ก็จะเป็นทรงเนี้ยค่ะใส่คู่กันใช
ค่ะ
อ๋
่ค่ะ
เออ
อ
แล้วก็จะมีอย่างก็จะมีพวกกระติกน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ย
ค่ะอุ้ย
สมมติว่าไปเที่ยวไปเดินอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องถือเราก็สะพายได้
เฮ้ยอันนี้น่ารักมาก
อันนี้ให้เขาสะพายหรือให้คนสะพาย
เลย <laughs> ให้ลองสะพาย
อ๋อให้เรา
อ๋อให้เรา
ค่ะแต่บางคนก็
สะพาย
สบาย
ให้น้องหมาถ้าน้องหมาตัวใหญ่เขาก็สะพายห้อยคอได้อะ
อ๋อ <laughs> เนี่ยก็เลยสงสัยว่าเออให้คนหรือหมา
อ๋อ
ให้น้องสะพายเดี๋ยวโดนพ
สะพาย
ใช่แล้วก็มี
เฮ้ยน่ารัก
รบทารุณนะฮะ
เสียบถุง
อ่ะ
อุ้ยดีมากเลยอ่ะนี่
หนุ่งน้องเวลาแบบ
อ๋อถุงเก็บ
อ๋อถุง
ไปอะไรก็จะ
เนี่ยเวลา
อ่า
น้องอึมา
ใช่ดูแลสังคมด้วยอะไร
อ่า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 
ก็
อย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ยดี
จัดการ
ใช่
มาก
ได้
เฮ้ยอันนี้อันเท่าไหร่คะดีมากเลยอ่ะ
อ่ะอันนี้ดีนะ
อันนี้690ค่ะ
อยากจะกด 3F แล้วฮะที่ไหนยังไงครับ
ค่ะก็เราเป็นออนไลน์นะคะ ซื้อผ่านได้ค่ะผ่าน Instagram ค่ะ direct มาได้ แล้วก็มี Line Official นะคะ Line My Shop ค่ะ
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 ใช่
สุดๆเลยนะฮะ
เนี่ยเชื่อว่าใครที่แบบว่ารักสัตว์เลี้ยงนะรักน้องหมานะโอ้ต้องสั่งกันเต็มเลยอ่ะเพราะว่า
ใช่
เออ
แบบร้านนี้น่ารักมาก
ชอบเสื้อคู่พี่ดาดา
ใช่เนอะเสื้อคู่น่ารัก
เนาะ
แล้ววัสดุดี
เออ
เนาะ
งามมากทุกอันเลย
ใส่ไปแบบผู้แม่ลูก
ใช่ใช่
ใช่ครับมันเป็นงาน
เออน่ารัก
ค่ะ
พรีเมียมนั่นเองนะฮะอ้าว Please My Pet ครับ
มาก ค่ะ
เย
ผม
้